ทำไม
ที่เป็นที่มาอาจารย์
เป็นที่มา
มีแบบอยากรู้ว่าทำไม
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการทำเวรทำกรรมมาก่อนเขาเรียกว่านิทานชาติเวร
ครับ
เขาบอกว่าทำไมพระราหูถึงมีวรกายครึ่งท่อน
ครึ่งเดียว
เพราะว่าการกวนเกษียรสมุทรนะครับ พระราหูเนี่ยเจ้าเล่ห์
อ่า
แปลงร่าง นะครับเป็นเทวดา แต่ด้านดนพระอาทิตย์พระจันทร์จับได้
ได้
นะไปอยู่ถือหางนาคไง นะแล้วก็ไปต่อคิวด้วยนะ
ครับ
ต่อคิวรับน้ำอมฤตปรากฏว่าได้กินนะ พระอาทิตย์พระจันทร์ก็ไปฟ้องพระนารายณ์
ครับ
พระนารายณ์เนี่ยจากการไปกลายเป็นเต่าเนี่ย ก็จึงอวตารมาเป็นพระนารายณ์เนี่ยสู้กับพระราหู
อืม
พระราหูหนีจึงใช้จักรเฟี้ยงไปตัดพระราหูเหลือครึ่ง
อ๋อลาย
เห ลือตัวท่อนล่างกลายเป็นหางเนี่ยเป็นพระเกศไป นะครับข้างบนเนี่ยก็ล่องลอยกลายเป็นพระราหู
ครับ
เครียดแค้นพระอาทิตย์พระจันทร์ คอยจับกินพระอาทิตย์พระจันทร์
อื
ตั้งแต่นั้นมา
มก็เลยเป็นรูป
ใช่ครับแล้วเขาบอกว่า เลือดของพระราหูเศษเลือดที่ออกมาจากพระราหูเนี่ยนะ กลายเป็นหอมแดง เศษน้ำอมฤตกลายเป็นหอมขาว
อ๋อ
เป็นตัวยาขนานเอกที่สามารถ แก้โรคภัยไข้เจ็บได้ นี่คือนิทาน นะครับสืบจากตำนานกวนน้ำอมฤต
กวนเกษี
นะ